สวัสดีค่ะ เชอเจ้าจากฟ้าประทานพรนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำองค์แชกงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทราบว่าทางฟ้าประทานพรได้จัดสร้างองค์แชกงนะคะ วันนี้ได้ทราบกันนะ ถ้าใครติดตามเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบโบราณแบบจีนเลยนะคะ ปลุกเสกทุกองค์อย่างเรียบร้อยแล้วก็ผงธูปที่ว่าจะแถมไปกับองค์แชกงนั้นได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เพียงองค์แชกงนะคะที่เรา แกะพิมพ์เนี่ยมาจากที่ประเทศฮ่องกงเลยนะคะ แกะแบบบล็อกเนี่ยมาจากองค์ที่ฮ่องกงเลยวัดแชกงหมิวหรือว่าวัดกังหันนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะ ไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะ ขอสิ่งใดนะคะได้สิ่งนั้น เชอเจ้าเนี่ยไปไหว้แทบทุกปีเลยบอกได้เลย ไปไหว้แทบทุกปีเลย องค์ท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ท่านจะประทานทั้งความสำเร็จหน้าที่การงานทรัพย์นะคะ สิ่งที่เราปรารถนานั่นเองนะคะ ทางฟ้าประทานพรเนี่ยจัดทำ สองสีก็คือสีทองแล้วก็สีสำริดนะคะ สีทองและสีสำริด สีที่เหมือน ที่ฮ่องกงเลยก็คือสีทองนะคะ องค์ที่ฮ่องกงก็จะเป็นสีทองแบบนี้ ส่วนอันนี้คือสีสำริดนะคะ ผ่านการปลุกเสกแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะใครสั่งซื้อเข้ามานะคะ พิเศษสุดๆนะคะ พิเศษสุดมากๆ ผ่านการปลุกเสกไคกวงเบิกเนตรแล้วเรียบร้อยนะคะ แถมฟรีนี้เลยค่ะ ยันแผ่นทองนะคะ จากประเทศฮ่องกงเลยวัดแชกงหมิว ตอนนี้ผงธูปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หมดไปตั้งแต่สำหรับคนที่สั่งจองไว้ล่วงหน้าแล้ว เหลือเป็นยันนะคะ แถมฟรีเลย พร้อมกับ องค์ท่านแชกง เป็นยัน ของท่านแชกงเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปกังหัน เห็นไหมเอ่ย นี่ ด้านหลังเป็นรูปกังหันแบบนี้นะคะ ยันแผ่นทอง เป็นแผ่นโลหะนะคะ ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยเช่นกัน หนึ่งองค์นะคะต่อหนึ่งแผ่น ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ เช่าบูชากันได้เลยนะคะหนึ่งเซตเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจองค์สีอะไรสามารถสั่งเช่าบูชาได้เลย จะเป็นสีสำริดนะคะ หรือจะเป็นองค์สีทองก็ได้ องค์สีทองเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ใครสนใจองค์สีทองรีบกันเข้ามานิดหนึ่ง หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ไม่ทำเพิ่มอีกแล้วนะคะสำหรับองค์แชกง จากประเทศฮ่องกงนั่นเอง หนึ่งองค์แถมฟรียันโลหะนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจรีบสั่งซื้อเช่าบูชากันเข้ามาได้เลยค่ะ